เดินทางมาไกลไหมคะพี่หมวย
ก็บินมาจากอเมริกาค่ะ
โอ้โห สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่หมวยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมโตโยต้าสมิธสาขารัชดา มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่หมวยค่ะ ซื้อรถกับทางพี่บูมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สะดวกดีค่ะ แล้วก็คือก็รู้จักน้องเขามานานแล้ว
ค่ะ
ก็รู้จักทั้งแม่ แล้วก็มีความสนิทสนมกันพอสมควร ก็ไว้ใจกันได้ค่ะ
เดินทางมาไกลไหมคะพี่หมวย
ก็บินมาจากอเมริกาค่ะ
โอ้โห มาไกลมากถึงขั้นกับนั่งเครื่องแล้วก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่เลย
ค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องเลือกว่าเป็นโตโยต้าสมิธสาขารัชดา
อืมไม่ได้เลือกว่าเป็นตรงไหน แต่ว่าคือเราก็อยากจะซื้อรถกับคนที่เราไว้ใจ
อืม
พอที่เพราะว่าเราไม่ได้มาดูตัวรถเอง
ค่ะ ค่ะ
คือเราไว้ใจให้น้องเขาดูตัวรถให้ว่าเอออันนี้รถคันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยน้องเขาอธิบายให้ฟังได้ทุกอย่างค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วที่หมวดที่พี่หมวยเรียกอ่ะแล้วก็ดูตัวรถเป็นเวลอสทำไมถึงต้องเป็นเวลอสคะพี่หมวย
อืมก็สอบถามน้องเขาว่าเรามีจำนวนคนเท่านี้อ่าแล้วรถอ่ะ
ค่ะ
มันต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นมันถึงจะพอกับครอบครัว
อืมเลยเลยเลือกเป็นเวลอสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องเขาก็เลยบอกว่าเวลอสเป็นรถตัวใหม่ที่ออกมาก็มีขนาดพอสมควรกับครอบครัวก็เลยเลือกตัวนี้
แล้วการ ค่ะแล้วการบริการภายในโชว์รูมโตโยต้าสมิธสาขารัชดาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะให้บริการดีค่ะ
ถ้าไงอยากจะให้พี่หมวยอะค่ะฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโตโยต้าสมิธสาขารัชดาหน่อยค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะแค่ถ้าเรา
ค่ะ
รู้สึกไว้ใจคนที่เรามาดูรถด้วยเรามันก็จะมีความยังไงอะคือรู้สึกดีแล้วก็อ่ามีความปลอดภัย
ค่ะ อืม
ที่จะได้เอ่อดูอ่าได้รถที่ถูกถูกใจ
อ่าเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมโตโยต้าสมิธสาขารัชดาภิเษกค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะขออนุญาตค่ะเชิญพี่บูมเลยค่ะโอเค
ครับก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่หมวยด้วยนะครับอุตส่าห์มาจากอเมริกาตั้งใจมาเอารถกับบูมจริงๆผมกับพี่หมวยก็รู้รู้จักมันมาแต่เด็กแล้วผมตั้งแต่ผมตัวเล็กๆนะฮะอ่าแล้วก็อยากดูแลครับพอเขาอ่าพอพี่หมวยต้องการรถนะครับผมก็ได้แนะนำรุ่นรถแล้วก็ราคาที่เหมาะสมเลือกที่เหมาะสมให้กับลูกค้าครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดูแลเต็มที่ครับดูดูแลทุกอย่าง <laughs> อยากให้ลูกค้าสะดวกสบายมากที่สุดครับผม
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่หมวยที่ไว้วางใจให้พี่บูมได้ดูแลด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่
ครับขอบคุณครั
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
บพี่หมวยครับ สวัสดีครับ